พี่อิงฟ้าแล้วก็น้องชาลอตค่ะ ก็เมื่อวานนี้นะคะ มีงาน MGI Open House ค่ะ A Star Is Born นะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับโหมิสแกรนด์แบบทั้งหมดเลยค่ะทุกคนค่ะ ที่สำคัญมีการพูดคุย มีการเรียกว่าโชว์นะคะ ในเรื่องของซีรีส์นะคะ หยดฝนกลิ่นสนิมด้วยทุกคนค่ะ อย่างที่เราได้เห็นภาพกันไปนี่เลยค่ะทุกคน ซึ่งครั้งนี้นะคะ ทั้งคู่ก็เรียกว่าพลิกบทบาทกันทั้งคู่เลยจ้ะพี่อิงฟ้าเนี่ยก็รับบทเป็นสารวัตรตุลนะคะ ส่วนน้องชาของเรารับบทเป็นหมอเชอรันนะคะ งานนี้โอ้โหเวิร์กช็อปกันแบบหนักหน่วงค่ะ เพื่อรับบทบาทในครั้งนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์ของพี่อิงฟ้ากับน้องชาลอตกันเลยดีกว่า ว่าเขากดดันกับเรื่องนี้ขนาดไหนนะคะ เพราะว่าแฟนนิยายเรื่องนี้ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยละค่ะ
ก็จริงๆก็เตรียมตัวกันมานานพอสมควรค่ะกับเรื่องนี้แล้วก็ถามว่าช่วงแรกๆมันมีแรงกดดันไหมก็พอมีเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีแฟนซีรีส์ค่อนข้างเยอะค่ะ แฟนนิยายของเขาค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ ความกดดันต่างๆแต่ว่าพอเราเหมือนพอเราเก็บไอ้พวกนี้มามันก็เลยทำให้เราทุกคนในทีมพิสูจตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าอยากทำให้เป็นหยดฝนกลิ่นสนิมที่ออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะก็มีเรียนเพิ่มกันบ้างอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของสายงานอาชีพที่เราจะต้องเล่นในเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเหมือนสบประมาทเราว่าโอ๊ย
โอ้
เล่นได้เหรอเล่นเออจริงหรือ
เล่นได้จริงหรือเปล่าเนี่ย
เล่นไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย
เปล่า เออ
ฟ้าเอานี่ออกมาเร็ว
อ๋อ ว้ายอุ้ยตายแล้วอ๋อ
หนูว่าถ้าหนูผ่านหมูไปได้ไม่มีอะไรยากแล้วล่ะใช่เพราะว่าจริงๆคือทุกเรื่องมีเสน่ห์แตกต่างกันออกไปแต่ว่าสิ่งที่พอเราได้เริ่มเล่นหลายเรื่องสิ่งที่ยากก็คือจะทำยังไงให้คนพยายามแบบจำตัวตนละครนั้นๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งสารวัตรตุลก็จะต้องมี character อีกหนึ่งตัวตนที่เราต้องสร้างขึ้นมาให้คนจำให้ได้อีกก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่ยากเหมือนกันแต่ว่าจะทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดค่ะในหลายเรื่องที่เราไม่ถนัดหรือว่าทำได้ไม่ดีพอค่ะ ก็เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ท้าทายความสามารถ แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องที่ทำแบบให้หลาย ๆ คนได้เห็นถึงความพัฒนาที่แบบมากขึ้นในเรื่องของการแสดงด้วย เพราะว่าเหมือนที่บอกว่าทำการบ้านมันหนัก แล้วก็เวิร์กช็อปหนักมากๆจริง ๆ เป็นเรื่องที่ไปกองเราพูดได้เลยว่าเครียด แต่ว่าพอเราจับตัวละครได้ปุ๊บเราโอเคเรา flow แล้วก็ถือว่าเป็นข้อดีของการได้เวิร์กช็อปทั้งกับผู้กำกับด้วยแล้วก็กับพี่หมออาจารย์หมอด้วยค่ะ
เพิ่งไป6คิวเองค่ะใช่
อีกเยอะไหมอ่ะ
อีกประมาณ20กว่าคิวค่ะใช่ซึ่งเราก็ต้องเร่งถ่ายเดือนนี้ในเดือนกันยาให้เสร็จจริงๆก็ไม่นะคะรู้สึกว่ามันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่มันมีความท้าทายเรื่องของคิวบูอะไรต่างๆด้วยค่ะที่อาจจะแบบคนอาจจะเห็นเราใน part ของการแสดงแบบเบาๆมาแล้วอันนี้มันก็จะมีเรื่องของสายงานอาชีพที่มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นก็น่าจะเป็นในสายนั้นเพราะว่าจริงๆใน part นางงามหนูก็ complete แล้วแหละก็รอรุ่นน้องๆเขาแบบว่าสืบกันต่อไปอะไรเงี้ยส่วนเราเองก็สานฝันตัวเองให้ complete ก่อนก็จนกว่าจะได้รางวัลเลยสักรางวัลหนึ่ง
ปีนี้ ต้องได้นะ
ก็อยากได้มากๆค่ะ จะได้รู้สึก complete ในด้านนี้
เรื่อยๆค่ะหมายถึงว่าถ้ามีโอกาสเข้ามาก็ยินดีพร้อมรับค่ะ แล้วก็พร้อมพัฒนาไปเรื่อยๆ แบบใน way ของเราอะไรอย่างเงี้ยก็ถามว่ารีบไหมไม่รีบค่ะไม่รีบไปเรื่อยๆดีกว่าจำภาพไหนก็ได้ค่ะ ขอแค่จำชาล็อตออสตินก็พอ
ชาล็อตออสติน โอ้แต่จำได้ไงแต่วันนี้โอ้มูเตลูก่อนงาน
ต้องมูนิดนึงเพราะว่าของหายหลายเดือนแล้วค่ะ
ค่ะก็น้องเขาตัดผมให้เข้ากับ character ก็จะต้องมี
เออเป็นไรอ่ะ
จับผม
ก็ look เปลี่ยน look เปลี่ยนปกติเราก็จะเห็นกันแต่ใน part นางงามอันนี้ก็เหมือนแบบเป็นอีกหนึ่ง part ที่ก็ต้องเปลี่ยนไปตาม character ตัวละครอ่ะ
เป็นคุณหมอละ
เปลี่ยนแล้วเป็นไงแม่
สวยสวยมาก
สวยจริงนะคะทุกคนค่ะ ทั้งคู่ก็คือ ก็บอกแหละว่าทำทุกอย่างให้เต็มที่ที่สุดจริงๆ ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ท้าทายมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญยังเหลืออีกเท่าไหร่นะ 20 คิว ก็เรียกว่ากำลังเร่งถ่ายทำกันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลยค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ on air ตอนแรกเนี่ย ในวันเสาร์ที่ 23 พฤศจิกายนนี้ทางช่องวัน 31 รอคอยรอดูมากๆเลยแล้วที่สำคัญเมื่อวานนี้เขาก็มีการเรียกว่าโชว์ด้วยบนเวที โอ้โห ใช่ไหมเป็นน้ำจิ้มให้เราได้เห็นกันศัพท์ทางการแพทย์ก็คือ อุ๊ย เข้าปากอยู่นะแม่ ไหลลื่นอยู่นะ แล้วพี่ฟ้าเองก็คือ ลุคนี้ก็คือยังคงความแบบจึ้ง หล่อๆเท่ๆ คือดีงามมากอะทุกคนค่ะ อยากดูแล้วนะอันนี้บอกจริงพูดตรงๆเลยแม่น่าดูมาก แม่รอไหม
อีกไม่กี่เดือนได้ดูแล้วนี้เดือน 8 ใช่ไหมครับ อีก 3 เดือนนิดนะ ยังไงก็รอติดตามกันได้นะครับ
นะคะพี่ฟ้าก็บอกว่าตอนนี้คือใน part ของนางงามเนี่ยก็เรียกว่าประสบความสำเร็จแล้วนะ อยากมีอีกหนึ่ง part ก็คือนักแสดงใช่ไหมอยากได้รับรางวัล รอติดตามไหมล่ะดาราเดลี่อวอร์ดน่ะ <laughs> นะคะทุกคนค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะ นี่แล้วเขาเล่นการแบบรับส่งกันดีมากเลยนะทุกคนรอดูรอคอยอย่างที่แคปชั่นที่ฉันบอกไปเลยค่ะทุกคนค่ะคนที่เขาเป็นดาวอยู่ตรงไหนก็พราวแสง เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ในทุกๆบทบาทในทุกๆด้านเลยจ้า
แต่ทั้งคู่คือเขาปังมากนะ
ถูกต้อง
แต่ที่บอกไปว่าพี่อิงฟ้านี่เขาก็บอกว่าผลงานปังหลายเรื่องนะ แล้วก็ผลงานก็คือตอนนี้ก็คือมาแรงมากนะ
จริง แมลงตัวนั้นตัวนี้ <laughs> นะคะทุกคนค่ะแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่ายินดีของพี่อิงฟ้าค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยทาง GDH นะคะก็ได้มีการประกาศข่าวดีค่ะทุกคนค่ะว่าหนังเรื่องวิมานหนามนะคะรายได้ทั่วประเทศค่ะทะลุ100 ล้านบาทแล้วจ้า โอ้โห นะคะ ต่อไปคงต้องเรียกพี่เจฟว่าพระเอกหนังร้อยล้าน รวมไปถึงพี่ฟ้าด้วยนะคะ นางเอกหนังร้อยล้าน โอ้โห ดีงามมากนะคะทุกคน ซึ่งพี่เจฟเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวค่ะ ผ่าน IG Story นะคะ ด้วยการโพสต์ภาพโปสเตอร์หนังค่ะ พร้อมกับเขียนข้อความว่า Thanks for the love and support นี่นะคะทุกคนค่ะ ส่วนพี่ฟ้าเนี่ยณนาวเนี่ยคิดว่าน่าจะกำลังยุ่งอยู่นะคะ ทุกคนค่ะกับการถ่ายทำซีรีส์นะคะหยดฝนกลิ่นสนิม ก็เลยยังแบบยังไม่มีเวลาออกมาเคลื่อนไหวอะไรนะคะ แต่เชื่อว่าถ้าเจ้าตัวว่างเมื่อไหร่ ไม่พลาดแน่นอนยังไงพี่ฟ้าก็มาแน่ๆ <laughs> คนนี้เขาเป็นเจ้าแม่โซเชียลนะจ๊ะทุกคนจ๋าแต่ตอนนี้ฉายาเขามีอีกนะ ก็คือนางเอกร้อยล้านนั่นเองนะจ๊ะ ทางดาราเดลี่ค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ กับทุกๆคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีมนักแสดงนะพี่เจพี่ฟ้านะคะพี่เต้ยนะน้องเก่งแม่สีดานะจ๊ะรวมไปถึงทีมงานทุกๆคนเลยค่ะ เบื้องหน้าเบื้องหลังที่ทำผลงานดีๆ ออกมาแบบนี้ ใครที่ยังไม่ได้ไปดู ไปดูซะทุกคนจ๋า ส่วนใครที่ไปดูมาแล้ว ไปดูซ้ำได้นะ
อ่า
เพราะว่าเรื่องนี้มีแบบให้คุณได้แบบเก็บรายละเอียดอีกแบบเยอะแยะมากมายเลยนะจ๊ะยังไงขอแสดงความยินดีด้วยครับผ
Okay.
ม